หลายคนมักจะถามถามแบบเบื้องหลังถามส่วนตัวก็ผมก็เลยอยากจะมาพูดถึง5เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตแบบแพ็คเกอร์ของผมอันดับ5เกือบโดนสาวเกาหลีข่มขืนอันดับ 4. ี่เป็นย่างที่เขตชายแดนจอร์แดนมีการยิงกันอันดับ3เกือบเข้าคุกที่ด่านฮ่องกงจีนเวลามาเขาก็พาผมเข้าในห้องหนึ่งเขาคิดว่าผมแอบเข้าด่านอย่างผิดกฎหมายอะไรเงี้ยคืออันดับ2เจอผีที่ตรงเสลงสุดท้ายท้ายที่สุดอันดับ1 ดีจตัวเองแบบบบฮัลโหลฮัลโหลมาเช็คไมเช็คไมคเอาแบบสดๆอย่างนี้เลย <c oughs> <laughs> ถึงจะพรอ้อม Yes I go ต้องแบบเรียว <c oughs> คือไอ้คลิปวันนี้นะ <c oughs> เป็นคลิปที่ผมอยากจะมาแชร์หลายรอบแล้วแล้วก็เป็นคลิปที่ หลายคนมักจะถามถามแบบเบื้องหลังถามส่วนตัวก็มีถามในออนไลน์ก็มีผมก็เลยถือโอกาสนี้เฮ้ย hey, อยากย้อนความหลังหน่อยเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมคิดถึงต่างประเทศมากถึงแม้ว่าจะพอยนยในที่นี้หมายถึงว่าผมทำรายการบางเข้าครัวอาหารต่างชาติหรือจะทำคุยการางอะไรอย่างนี้เอยจอ์นี่แต่ว่าคือชีวิตต่างประเทศอะผมไม่ได้ไปหลายเดือนมันคิดถึงมากๆผมก็เลยอยากจะมาพูดถึง ถ้าเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตแบบแพ็คเกอร์ของผมแน่นอนแต่ละคนเนี่ยเขาก็เจอในสิ่งที่แตกต่างกันเนาะหลายคนถออามเฮ้ยาซกีไปต่างประเทศคนเดียวเนี่ยคุณแบบ เจออะไรบ้างวะที่แปลกๆเนี่ยคณไม่เจออะไรบ้างหเหรอนคุณไปคนเดียวแลฮปปี้ดิเฮ้ยผมเจอบางอย่างเนี่ยมันมันมัน,ม,นมันถ่ายกล้องไม่ทันบางอย่างเนี่ยมีถ่ายทันแต่ต้องลบอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าผมจะเรียงอันดับเลยนะห้าสี่สามสองหนึ่งแต่ละระดับเนี่ยจะยิ่งหนักยิ่งหนักยิ่งหนักจนอันดับหนึ่งเนี่ยติดท็อปเหตุการณ์ใดที่เป็นอันดับหนึ่งที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันเลวร้ายที่สุดเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็โน้ตไว้หัวข้อคร่าวๆเนาะว่ามีอะไรบ้างอันดับ5เกือบโดนสาวเกาหลีขมขืน คือตอนนั้นอ่ะนะผมจําได้เลยตอนนั้นผมอยู่ที่โซลแล้วก็ผมเพิ่งกลับจากดูซากุระผมจําได้เลยที่ที่ไหนสักแห่งอะ่ะเป็นที่ที่คนชอบเดินมากๆตอนนั้นเป็นยะน,นาซากุระแล้วผมไปอยู่ที่สถานีรถไฟตอนนั้นกําลังจะกลับที่พักเพราะว่ามันหมดภารกิจวันนี้แล้วไงผมเล่ยมาควรจะกลับมีผู้หญิงคนหนึง่งใส่หน้ากากแต่ตอนนั้นอะ่ะคือยังไม่มีโควิดนะแต่ว่าเขาก็ใส่หน้ากากปุ๊บเขาก็แบบหน้าตาก็โอเคเลยแหละเราดูจากท่อนบนอะ่ะมีตาตาก็โตมีคิ้วมีอะไรนะที่คุณเกาหลี จะหาคนมีคิ้วนี้อย่างเขาก็มาปุ๊บเขาบอกเอ้ hey, w a r e เ o u เขาก็ทักดีว่าคุณเป็นใครเขาก็ทักทายเขาชื่อนี้คุณหน้าตาดีจังเขาชอบชมก่อนเอ้ยถามว่าเฮ้ย you are so handsome like Korean actor <c oughs> เขาบอกอย่างงี้จริงๆสาสบานเลยประมาณเนี้ยผ,ผมจำคำพูดทุกคำนี้ได้หรอกแต่ประมาณเนี้ยเขาชมว่าผมเป็นเหมือนนักสแสดงกเกาหลีผมก็เฮ้ย hey, แปลกๆละทาไมผมก็ไม่ตั้งอิดตั้งอิดใจก็รู้สึกว่าผมก็คิดไงว่าเอย้ยเขาคงจีบผมอะไรประมาณนี้คงแบบเป็นคนที่อัธยาศัยดีแต่แล้วพอเวลาผมคุยกับเขานะผมคุย คุยๆปุ๊บเริ่มไม่ใช่แล้วเขาทักทายเขาทักผมประมาณว่าคุณทํางานอะไรคุณมีเงินเยอะใช่ไหมอ่าละมาแล้ว มันออกแนว gold digger ก็ประมาณว่าพวกที่แวบ,บผู้หญิงที่หวังผู้ชายเพราะเงินอะไรประมาณเนี้ย oh, <no. S 1> ซึ่งผมก็งงอะไรแปลกๆว่าผมก็รู้สึกไม่ใช่แล้วแล้วเขาก็ถามว่าจะไปที่อื่นไหมไปกับเขา oh, oh. อยู่ไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ยผมก็เฮ้ยอะไรแล้ววะแล้วผมเป็นคนที่แบบว่ารักเดียวใจเดียวไม่ใช่ไม่ใช่คือผมไม่มีแฟนคือคือผมจะบอกว่าคือมันไม่ใช่แล้วไงพอถามเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่สบายใจผมก็บอกอ้อมไม่ไดีมีเพื่อนมาแล้วผมต้องไปรับเพื่อนเพื่อนมาที่สนามบินทั้งที่เพื่อนไม่มาทถผมไม่อยากจะปฏิเสธโดยให้เขารู้้้สึกกกเลออ่ผมม็บยางีน คอนแทคได้ไหมเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ฉันว่างยังไงเดี๋ยวเราค่อย,อยนั่นกันเขาบอกอ๋อไม่เป็นไรเขาไม่มีคอนแทคอะไรอย่างเงผมก็งงอะไรวะ ผมแรกๆผมไม่รู้ว่าเขากําลังหวังอะไรกับผมไงแล้วเวลาผมไปโทรหาเพื่อนของผมที่เป็นเกาหลีคนเกาหลีเจอกันที่ประเทศจีนเนาะพะผมโทรหาเขาอธิบายอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อเขาก็เคยโดนคือมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งคนพวกนี้แหละที่เขาชอบมอมมอมผู้ชายแบบว่าพาผู้ชายใครรอๆแบบคิดว่ามีเงินเขาจะพาไปกินนู่กกินนี้แล้วพอถึงสักพักหนึ่งเขาอาจจะชิ่งหรือว่าผู้ชายนั้นก็ต้องจ่ายเงินค่าข้าวทุกอย่างและบางทีอ่ะพาไปนอนหลับอะไรต่างๆนานาแล้วสุดท้ายแบบ ปล้นหรือว่าแอบเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้คือผมมองว่ายังไม่ได้ร้ายแรงสําหรับผมนะแต่ถ้าหากผมโดนอะ่ะคือตังผมไม่มีเลยนะเว้แล้วผมไปด้วยตัวคนเดียวอันดับสี่เป็นย่างที่เขตชายแดนจอร์แดน ผมไม่บอกนะว่าชายแดนจอแดนกับอะไรคือการปิ้งย่างเนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงมันเลวร้ายอะไรว่ะการปิ้งย่างแต่ผมจะบอกว่าการปิ้งย่างของผมวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่ผมหยูดจอแดนผมไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยวันนั้นผมเก็บไว้เพราะว่าผมอยากจะใช้เวลากับครอบครัวของผม <S <S ตอนนั้นผมปิ้งย่างเอาปิ้งย่างที่ชายแดนการปิ้งย่างไม่มีอะไรพิเศษหรอกแน่นอนรสชาติอาหารมันพิเศษสไตล์อาหารอาหรับมันพิเศษสําหรับผมทั้งรสชาติทั้งความใหม่ที่ผมไม่เคยสัมผัสแต่ที่มันทําให้อยู่ในอันดับห้างของความน่ากลัวเพราะว่ามันอยู่ชายแดนแลล้้้ววคุณกก็รรู่่าาตตอนนนเเีีมมด์ไั มานานแล้วจอแดนเป็นประเทศเดียวที่มันสงบแต่ประเทศรอบๆนั้นไม่ใช่ผมกินในขณะได้ยินเสียงปืนตุ๊บตุ๊บในขณะที่ได้ยินเสียงปืนได้เห็นไฟตุมผมก็มงงเสียงอะไรวะเขาบอกอ๋อมีการยิงกันผม,มงงวัด มันชิวกันอย่างนี้เลยเหรอมันกินอย่างนี้เหรอเขาบอกเออแรกๆผมก็กลัวไงเวลาผมปวดเยี่ยวอะ่ะผมจะไปสี่ที่เหวนะเขาบอกอย่าฉี่ไม่รู้เขาแกล้งหรือไม่หรือหยอกผมเขาบอกอย่าฉี่ถ้าไปเกินเขตตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะโดนลูกหลงผมไม่รู้พูดจริงพูดหรอแต่คือผมปิ้งยากในขณะได้ยินกุ๊บคือแบบ what แต่พอผ่านไปสักพักผมก็รู้สึกชิวกับเขาปรับตัวได้คือมันมันเป็นประมาณว่าประเทศคนอื่น,นเน่เขาพยายามจะหนีเข้ามาประเทศจอร์แดนเนื่องจากว่าประเทศจอร์แดนเป็นประเทศที่สงบแล้วประเทศจอร์แดนถ้าจะให้รับผู้ลี้ภัยทั้งหมดเลยมันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาด้วยการแบบอิเลอกะการแบบไม่ถูกกฎหมายแน่นอนเนี่ยคือเขาก็มีการเตือนยิงเตือนก่อนแล้วถ้าเข้ามาอีกยิ่งเข้าใกล้เขาก็ผมไม่อยากเจาะลึกเรื่องนี้เลยเพราะว่าผม 3. เกือบเข้าคุกที่ด่านฮ่องกงจีนคือมันเป็นอย่างนี้ตอนนั้นผมเรียนประเทศจีนแล้วก็ผมก็ลงมาเพื่อเข้าเขาเรียกว่าเป็นช่วงอีเวนต์อะไรสักอย่างที่จีนเปิดตลาดให้นักธุรกิจทั่วโลกมาเยือนอ่ะเขาเรียกว่าอีเวนต์อะไรว่า แค n นต้นแฟร์ใช่แล้วพอเวลาผมไปปุ๊บคือแค่นต้นแฟร์เนี่ยมันจะเป็นเป็นกะกะเข้าใจไหมประมาณว่าโซนโซนสินค้าประเภทแรกมันจะมีสอนวันแรกแล้วมันก็จะหายไปวัน2วันะอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็มันจะมีสินค้าประเภทอื่นอีกมีทั้งหมด3เฟสซึ่งพอเวลาเสร็จปุ๊บผมก็ไม่รู้ทำไงไปฮ่องกงดีกว่าตอนนั้นผมอยู่กวางโจวโจกวางโจวกับฮ่องกงมันอยู่ไกลกันแล้วพอเวลาผมไปฮ่องกงปั๊บทุกคนเอ้ยผมไปก็มีความสุขแต่พอเวลาผมเข้าไปมาประเทศจีนนะผมติดตอนนั้นผมซื้อบัตรรถไฟความเร็วสูงแสุดท้ายเข้้้าไไไไไมม่่ดดป ผมไม่ก็ไม่เข้าใจว่าทําไมเข้ากลับไปไม่ได้เขาบอกว่าวีซ่าผมหมดเพราะฉนนั้นผมซื้อตั๋วรถไฟความเร็วสูงแล้วซึ่งหลายพันบาทแล้วผมก็ขึ้นรถไม่ทันเพราะว่าผมติดที่ด่านคือขายเข้าขายตั๋วก่อนด่านไงแล้วไปไปมา,มาปุ๊บเขาบอกว่าวีซ่าผมหมดผมก็อธิบายแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็พาผมไปเข้าห้องห้องอ้นั่นนะผมอธิบายเขาแล้วว่าผมจะต้องไปแล้วเนี่ยเวลาเขาบอกไม่ได้ไม่ได้แล้วเขาโกรธเขาจะจับผมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก sit down sit down I I told you I say sit down อะไรวะเนี่ยแล้ว ผมก็ว้าแล้วกูรีบปะกูไม่ได้จะเถียงมึงแต่กูรีบให้มึงทําอะไรสักอย่างได้แล้วเขารีแล็กมากๆไปประมาเขาก็พาผมเข้าในห้องหนึ่งห้องที่เป็นคล้ายๆห้องแบบสําหรับตรวจสิ่งผิดกฎหมายฮะแล้วเขาก็ให้ผมแบบเอาเอาของทุกอย่างออกแล้วก็ไปที่ผนังอะแล้วก็อยู่ยืนอย่างเงี้ยแบบตอาตัวชิดผนังอะแล้วเขาก็มาด้านหลังผมเขาก็คำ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 ทุกอย่างดีที่ไม่เขาไม่คำในนั้นไม่งั้นมือเขาหักแน่ แ <laughs> ล้วนั่นแหละเขาเคิดว่าผมแอบเข้าด่านอย่างผิดกฎหมายอะไรเงี้ยคือผมก็อธิบายแล้วว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้แต่มันกับภาษาอังกฤษของเขาก็ไม่ได้อะไรมากไงเขาก็มาสัมภาษณ์ผมอัดเสียงเพราะว่าเขาต้องการแค n ซ e ลรีซซาของผมที่มันมีอยู่อะไรประมาณนี้แหละผมก็ไม่รู้ระบบอะไรมากนะซึ่งด้านหลังผมเป็นห้องกรงเป็นกรงเหล็กเป็นห้องขังพวกทำผิดกฎหมายชั่วคราวอ่ะเขาก็สัมภาษณ์ผมพูดอะไรไม่ได้เลยมากับเขาพยายามจี้ให้ผมพูดอะไรเงี้ยใช้เวลาตรงนั้นนานมากแล้วเขาก็พาผมกลับไปที่ด่านของผม ผมก็อยู่ฮ่องกงอยู่มาเป็นอาทิตย์เพื่อต่อวีซ่าใหม่เขาบอกให้ผมต่อวีซ่าใหม่แล้วว่าผมไปยื่นต่อวีซ่าใหม่ฮ่องกงรออยู่แต่ในห้องแคบๆเพราะผมไม่รู้จะไปไหนฮ่องกงเป็นประเทศที่แคบผมก็ไปเที่ยวเยอะที่สุดเท่าที่จะไปได้แล้วแล้วมาผมต้องอยู่อีกเนื่องจากว่าผมต้องกลับมาทำวีซ่าที่ฮ่องกงไงไปๆมา,มาไม่ได้ถึงเวลานัดเอาปันวนันปุ๊บเขาปฏิเสธการขอ,ขอวีซ่าใหม่ผมผมต้องกลับบ้านทันทีเลยทั้งที่กระเป๋าทุกอย่างของผมอยู่ในโรงแรมที่กวางโจวเพราะผมแค่ออกมาฮ่องกงชั่วคราวอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้น สมาธิด้วยท,ทุกๆเช้าอะทำให้แบบใจผมนิ่งมากผมดีใจมากที่ผมแบบขนาดตัวเองเกือบเขาคุบแล้วอะใจแม่งโคตรนิ่งเนี่ย อันดับ 2. เจอผีที่ตตงเสลงผมเจอผีที่ตตงสเลงตตงสเลงเนี่ยคือทุ่งสังหารที่อยู่กัมบูชาคือเธอถามว่าเจอผีเต็มๆไหมไหมคือตอนนั้นเนี่ยผมไปทุ่งสังหารคนเดียวซึ่งผมมารู้ทีหลังว่าไม่มีใครเข้าไปคนเดียวหรอกเนาะแล้วผมก็ไปที่ทุ่งสังหารแล้วผมก็ไปที่โรงเรียนที่พวกขมิแดงเคยมาทําเป็นโคกโฮทูโหดอัดโหดูมากเพราะว่าผมซึมซับข้อมูลอ่านประวัติศาสตร์ดูหัวกระโหลกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือขมิแดงเมื่อก่อนเขาอาทำเป็นทุ่งสังหารและวิธีการสังหารเขาแบบหนั มากมากอะยกตัวอย่างเช่นนะถ้าคุณเป็นนักโทษนะเขาจะเอาคุณไปนอนบนเหล็กเป็นเตียงเหล็กที่ไม่มีเบาะแล้วเขาเอากรรไกรตัดลูกกระปูกคุณอะแล้วคุณห้ามร้องถ้าคุณร้องคุณจะยิ่งโดนหรือเขาเอาครีมอะมาหักฟันคุณออกทีลเซียแบบไม่มียาชานะเว้เมื่อก่อนคุณห้ามร้องถ้าไม่ร้องคุณจะถ้าร้องคุณจะโดนยิ่งหนักใครบ้างไม่ร้องถูกไหมโอ้โหแล้วมันจะมีห้องหนึ่งที่เป็นจุดพีคเลยอะผมก็ไม่เข้าใจนะว่าวันวันมันมีอะไรคือตอนที่ผมผมจําได้ตอนนั้นมันอยู่ชั้น2หรือชั้น3านี่แหละน่าจะช ที่พืนน่ะมันมีแบบคาบเลือดมันจะมีห้องนึงอ่ะผมงงง่ทำไมห้องนั้นเปิดประตูแค่ห้องเดียวแล้วเป็นห้องที่แบบมีอะไรอย่างดนใจให้ผมเข้าไปแล้วพอเวลาผมเข้าไปปุ๊บก้าวแรกที่ผมเอาเท้าเหยียบเข้าไปะนะทุกคนคือแบบ ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรมากดหัวผมวะแค่ก้าวแรกอะตอนนั้นผมรู้สึกเลยว่ามีเศษคราบเลือดที่อยู่บนพื้นที่ล้างเท่าไหร่ก็ไม่ออกมันกับมันติดแล้วอะแล้วก็ผมก็เห็นแบบมีรูปคนที่โดนทรมานอยู่ติดผนงังเป็นรูปกระดานดำเพราะมันเคยเป็นนักเรียนก่อนที่คมินแดงจะยึดโรงเรียนแล้วทําเป็นที่ทรมานที่กักขังนักโทษอะแล้วแบบมีรูปภาพมีใยแมงมุมอ,มอะไรเต็มห้องเลยแล้วแบบมีฝุ่นมีอะไรแล้วเวลาก้าวแรกที่ผมเข้าไปอะผมรู้สึกว่าผมอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลย ผมรู้สึกว่าผมหายใจไม่ออกแล้วมันกับมีอะไรมากดหัวผมมันมืนมันมืดผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมตอบไม่ได้รู้แค่ว่าถ้ากูอยู่ต่อกูตายแน่ๆผมหายใจไม่ออกมันกับเตงอยู่ในอีกโลกหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรคือโลกอะไรตมันเป็นภาพที่มืดมากๆแล้วพอเวลาผมออกจากห้องนั้นนะออกมาผมรีบลงบันไดผมรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วผมเดินต่อไม่ได้แล้วผมลงมาปุ๊บผมหายใจอย่างเงี้ยมันกับยกภูเขาออกจากตัว แล้วตอนนั้นอันทุกคนโอ้โหไม่แต่คนต่างชาติอะที่ เข้าไปห้องนั้นหลังจากผมอะ่ะผมสังเกตเขาเขาลงบันไดเขาก็ถอนหายใจอย่างนั้นเช่นกันแล้วผมมา s e ิ r ์ช google นะนะอ๋อคนหลายคนเขาห้องนี้มักจะโดนแบบนี้กันหมดผมดูอ่านรีวิวนะแล้วผมก็กลับไปถามพ่อแม่แล้วแม่ผมเป็นนางพยาบาลตัวหาแม่ว่ามันคืออะไรแม่แม่ก็บอกสาเห็นไม่ได้ผมก็บอกอาการแม่ไม่ถูกแม่ก็บอกสเหตุไม่ได้เพราะผมไม่เคยเจอแบบนี้แล้วมแม่ก็ถามว่าผมไปไหนผมบอกว่าอ๋อผมไปที่ทุ่งสังหารครับนั่นแหละทุกคนเอ้ยแม่ผมด่าผมเลยจะไปทําไมที่แบบนั้นคนเดียวเขาไม่ไปกันหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นผ ผมก็ขอพรพระเจ้าถ้าเป็นศาสนาเพื่อนเพื่อนไทยพุทธหรือว่าศาสนาเพื่อนๆคริสต์หรือศาสนาไหนเนี่ยเขาก็จะมีการสวดมนต์แต่ของผมอิสลามมุสลิมเขาผมก็จะมีการสวดของผมแล้วผมก็ทําการไหว้พระเจ้าทําการละมาดละมาดละมาดตื่นเช้ามาทุกอย่างก็ฟรชแต่คือวันนั้นเป็นวันที่เลวร้ายหนึ่งวันของผมและก็สุดท้ายท้ายที่สุดอันดับหนึ่งวันแรกที่อินเดีย อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผมต้องเอามาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยถ้าไม่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งไม่ได้คือประเทศอินเดียเป็นประเทศที่สุดทุกอย่างสุดหมดอาหารอร่อยก็อร่อยแบบสุดๆสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยก็สวยแบบสุดๆอย่างกันในหนังฮอลลีวูดหรือว่าจะเป็นผู้คนขี้โกงก็ขี้โกงแบบสุดๆสกปรกก็สกปรกแบบสุดๆอันนี้ผมไม่ได้ใจนั้นนะแต่ถ้าผู้คนใจดีก็จะดีสุดๆแน่นอนทุกประเทศมีข้อดีและข้อเสียผมไปประเทศอินเดียแน่นอนคนที่เป็นแบบแพคเกอร์เนี่ยอย่างแรกที่เขาต้องมีโดยเฉ เพราะด้ตัวคนเดียวเนี่ยต้องมีซิมที่อินเทอร์เน็ตเพราะว่าเขาต้องเสิร์ชเช่าโรงแรมเ search search สิร์ช Google เสิร์ชดู Map เสิร์ชสถานที่ท่องเที่ยวแต่พอผมไปปุ๊บแอร์พอร์ตปุ๊บถ้าซื้อซิมอะคุณต้องใช้6ชั่วโมงหลังจากคุณสมัครอะเลือไอกชั่วโมงนั้นผมจะอยู่ในสนาม,มนก็ไม่ใช่ดิเนาะ แล้วผมก็ต้องลุยออกไปด้านนอกแล้วพอเวลาผมออกไปด้านนอกปุ๊บนะคุยกันดีว่าเท่านี้ผมจะซื้อตั๋วรถเมลจะมีตู้แล้วมีมีคนใจดีมาคนนึงผมก็คิดแล้วถ้ากูเอามืองอะ่ะมึงต้องชาร์จกูแพงแน่เราก็ต่อรองราคาดีพอผมคุยกับเขาปุ๊บไปไป,ไปมามาพอถึงหน้าจุดจุดนึงอะ่ะเขาคิดผมแพงมากๆแต่ก่อนที่เขาจะคิดแพงเขาพาผมเนี่ยไปยังทัวร์ทัวร์หนึ่งผมต้องการไปที่ทัวริสต์อินฟอร์เมชันคือเวลาผมเวลาเราไปต่างประเทศเนี่ยนะทุกคนผมจะบอกว่าทัวริสต์อินฟอร์เมชันเนี่ยเป็นอะไรที่นักท่องเที่ยวต้องการ แบบว่าเพราะคุณต้องการสอบถามข้อมูลอะไรเขาจะช่วยซื้อซิมอะไรและผมกะจะไปตรงนั้นเลยเพื่อให้ไอ้นั้นมาช่วยผมแต่ทัวริสอินโฟมิชันตรงนั้นน่ะมันเป็นคล้ายๆทัวร์ที่เขาสร้างขึ้นมาและเขาทําใส่ทัวริสอินโฟมิชันเพราะว่าหลอกหลอกคนน่ะแล้วเหมือนกับว่าไอ้คนที่ขับรถนั้นน่ะเขาก็โคกับคนนี้อยู่แล้วนะผมเขาชาร์จผมแพงมากๆผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทวามึงเอากูแพงจังว่าเพราะผมก็ไปมาหลายประเทศแล้วไงผมรู้ไงผมมารู้ทีหลังอ้อมันโคกันแล้วผมก็บอกบบไม่เป็นไรงั้นส่งผมแค่นี้แหละเดี๋ หลายพันบาทมากๆ3 4พันผมบอกไม่เป็นไปไม่ได้ว่าแต่ฟังคุณส่งแค่นี้เองผมต่อรองราคาจนเหลือนิดหนึ่งผมผมผมต้องทําอย่างนั้นเพราะผมไม่ทํามันไม่ได้ทั้งที่ผมไม่สมควรจะให้เขาอย่างนั้นเลยแต่ตอนนั้นผมอยู่ด้วยตัวคนเดียวและพวกเขามาล้อมผมแล้วผมรู้เลยตอนนนั้นเป็นตอนเช้าที่แบบคนยังไม่ค่อยมีผมกลัวเกิดอันตรายกับผมผมก็เลยยอมจ่ายแต่ในะสถานการณ์นั้นๆอะ่ะคือมันมีอะไรมากมายเลยนะที่เขาจ้องจะงับผมมันเป็นวันแรกเลยนะคือเข้าใจไหม first impression เนี่ยมันสําคัญมากเลยนะถ้า ความประทับใจแรกของคุณเป็นแบบเป็นในแง่บวกอะ่ะมันทุกอย่างหลังจากนั้นมันจะเป็นในทางที่บวกไปเลยแต่วันแรกก้าวแรกของผมเจออะไรที่มันเลวร้ายอะ่ะแล้วมันเป็นทริปที่ผมไม่ค่อยสุขเลยโอ้โหไอแท็กซี่อ่ะที่เขาพาผมพาผมไปที่ทัวริสอินโฟมีชันที่เป็นทัวริสอินโฟม t ชันหลอกๆอ่ะผมจะพักโรงแรมนี้คุณต้องบริการผมแต่นี่ไม่ผมจะพักโรงแรมนี้เขาไม่ให้พักเขาบอกให้ไปพักโรงแรมอื่นแต่โรงแรมที่ผมเลือกเขาเนี่ยผมดูในเว็บบุ๊กิ้งอโก d ดาเนี่ยมันราคามันถูกอะ มากอะ่ะเขาไม่หให้พักเขาจะให้พักโรงแรมของเขาแล้วมีด้วยสิทธิ์ของผมนี่คือเขาพยายามแบบจะทําให้ผมทําตามเขาทุกอย่างแล้วเวลาผมไม่เอาอะ่ะเขาไม่พอใจมากๆแล้วคุณรู้ไหมเขายอมพูดในสิ่งที่แง่ลบของประเทศเขาอะ่ะอุ้ยตอนนี้ประเทศเขาเป็นอย่างนี้มีการทะเลกกาะกันอย่างนี้เดี๋ยวคุณอันตรายนะถ้าคุณไปอะไรต่างๆนะนะคือแบบ คุณไม่สมควรพูดในด้านลบของประเทศตัวเองผมนักท่องเที่ยวเพิ่งมาใหม่คุณต้องบริการผมให้ดีผมจองก่อนที่จะมาแล้วแต่พอถึงเวลาจริงๆอะ่ะตอนนั้นน่ะมันเกิดการเคอร์ฟิวหรือว่าอะไรสักอย่างไฟดับทําให้โรงแรมที่ผมอยู่ณนะย่านท่องเที่ยวอะ่ะมันแคนเซิลกะทันหันทันทีเลยแต่ตอนนั้นอะ่ะพนักงานโรงแรมอะ่ะก็เสนอผมแล้วนะว่าเดี๋ยวเขาจะมารับให้เขาแสดงความรับผิดชอบผมบอกว่าไม่เป็นไรแล้วผมมีคนของผมแท็กซี่อะไรอย่างนงี้แล้วโฮย้ยณตอนนั้นอะ่ะผมคงน่าจะให้เขามารับผมนะจะได้ไม่ ko <laughs> no <laughs> okay นี่ก็เป็น5เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตแบ็คแพ็คเกอร์ของผมแต่ในสิ่งที่เลวร้ายก็เจอสิ่งที่ดีแล้วถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายมันก็เป็นประสบการณ์ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตผมอยากจะไปสัมผัสผมไม่อยากหรอกถ้าได้สัมผัสมันดีเพราะว่ามันประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเราจะได้มีเรื่องเล่าให้ลูกสาวกับอะไรของเราเนาะที่ผมพูดไปผมไม่ได้อยากให้เพื่อนๆกลัวจนไม่อยากจะออกไปแบ็คแพ็คแต่สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าต่างแดนเนี่ยราาก้หเใ สะบัดความกลัวและความกลัวนี่แหละมันจะทําให้เราแข็งแกร่งรู้ไหมผมณนะวันนี้กับผมเมื่อ3ปีที่แล้วมันช่างแตกต่างเหลือเกินผมดีใจมากที่ผมออกเดินทางเพื่อนๆอย่าลืมสร้างโอกาสพาตัวเองไปให้ได้ได้วเจอกันใหม่ครับ